นี่คือสรุปสั้นๆ เรื่องศาสตร์ชะลอวัยนะครับ เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะ เราจะแก่แบบมีคุณภาพชีวิตดีๆ ไปนานๆ ได้ยังไงศาสตร์ชะลอวัยหรือที่เรียกว่า Anti-Aging Medicine เนี่ยแหละครับ คือคำตอบเลย มันเป็นแนวทางดูแลสุขภาพแบบใหม่นะ ที่ไม่ได้รอให้ป่วยก่อนค่อยรักษา แต่เน้นป้องกันโรคแต่เนิ่นๆเลย เพื่อยืดเวลาที่เราสุขภาพดีจริง ๆ ให้นานที่สุด มองแบบทั้งตัวทั้งใจเลย อย่างแรกเลยนะ คือเป้าหมายหลักๆ เนี่ยมันเปลี่ยนไปครับ ไม่ใช่แค่อยากอายุยืนยาวเฉยๆ แต่เป็นการมีช่วงเวลาสุขภาพดีที่นานขึ้น เข้าใจไหมครับ คือเน้นป้องกันพวกโรคเรื้อรัง อย่างเบาหวาน ความดันสูงอะไรพวกนี้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์เราให้กลับมาแข็งแรง ลดความเสื่อมเพื่อให้คุณภาพชีวิตเราดีเป็นนานๆ อย่างที่สองละ เราต้องทำไงบ้าง คือแนวทางเนี่ยเขาจะมองแบบองค์รวมเลยนะ ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมด ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ ปรับไลฟ์สไตล์ การกิน การนอน ออกกำลังกาย จัดการความเครียด ไปจนถึงการตรวจสุขภาพแบบลึกๆ เลยนะ เช่น ดูฮอร์โมน ดูเรื่องพันธุกรรม เพื่อจะได้วางแผนดูแลเฉพาะคนจริงๆ อาจจะมีเรื่องใช้ฮอร์โมนทดแทน วิตามิน หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาเสริมด้วย สุดท้ายละ แล้วใครล่ะที่เหมาะกับศาสตร์นี้ จริงๆ ก็คือทุกคนแหละที่อยากดูแลสุขภาพตัวเองระยะยาว หรือคนที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ร่างกายเริ่มไม่เหมือนเดิม อยากฟื้นฟู แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ เพื่อวางแผนที่มันเป๊ะ เหมาะกับเราคนเดียวจริง ๆ นะครับ สรุปง่ายๆ ก็คือศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยมันเป็นแนวทางเชิงรุก ที่ช่วยให้เราออกแบบสุขภาพที่ดีที่สุด เพื่อชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็มีพลังครับ